สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็เพื่อนช่างทุกท่านนะครับ ผมพรเทพฟูดุลระยะวัฒนานนท์ครับ วันนี้จะมาทดสอบ แอล บี Universal นะครับหนึ่งขั้วนะครับหนึ่งขั้วแล้วก็แยก สองทางหรือสามทางหรือกี่ทางก็ตามนะครับ ก็คือเราใช้ แนวฮอกันแล้วกันนะครับ แนวฮอหรือไทยคมแปดนะครับ ที่ใช้ แอล โอ เก้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็แยกสองเครื่องนะครับ จะแยกกี่เครื่องก็ได้ครับ หลักการเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับว่า เนี่ยครับ แนวฮอนะครับ ความถี่ หนึ่งหนึ่งหกแปดศูนย์ แนวฮอเอาง่ายๆเน้นที่แนวฮอนะครับ แนวฮอด้วยกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนช่องนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นไหมครับว่าที่ promax นะครับ สัญญาณสีน้ำเงินนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา ช่วงที่เราเปลี่ยนช่องนั่นนะครับ สิ่งนั้นนะครับจะทำให้มีอาการภาพค้าง นะครับ สักวิกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่นะครับ ลองดูที่ ค่าเอ่อ ค่า mer ค่าเบอร์นะครับ จะเห็นว่ามันกระพริบหายไปแป๊บหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ มันจะหายไปแป๊บหนึ่ง ช่วงที่หายไปนั่นแหละครับ มันจะทำให้ภาพค้างนะครับ อ่า อันนี้เป็นอาการที่ตอนไทยคมแปดส่งใหม่ๆนะครับ ช่างเพื่อนช่างทูนะครับ ที่ไปแยกหลายจุด สามสี่ จุดเจอปัญหาแล้วครับ ก็คืออาการนี้แหละครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเจอแต่ไม่ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือมาบอกมาเล่านะครับ มาให้ความรู้ว่า ถ้าคุณเจออาการนี้นะครับ แนวเดียวนะครับ ผมเน้นแค่แนวแนวฮอแนวเดียวนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับแนวเวอร์นะครับ แนวฮอแนวเดียวกันแยกด้วย splitter นะครับ แล้ว เกิดอาการภาพค้าง สัก วิหนึ่งนะครับ ช่วงที่เครื่องใดเครื่องหนึ่งเปลี่ยนช่องนะครับ เปลี่ยนช่องรายการนะครับ เช่นว่า คุณมีทูอยู่สองจุดหรือสามจุดหรือสี่จุด เครื่องใดเครื่องหนึ่งเปลี่ยนช่องปุ๊บมันจะค้าง สักวินาทีหนึ่งนะครับ อ่าแบบนี้ครับ มันจะค้างวิบนะเนี่ยครับ อ่าแล้วก็กลับมาเนี่ยครับ นี่คืออาการนะครับ หรือแยกด้วย multi switch ก็เป็นนะครับ ที่ผมพยายามคัดค้านหรือพยายามบอกเพื่อนช่างว่าไม่แนะนำให้ เอา ยี่สิบสอง เค นะครับ มา เรียกว่ายังไงอ่ะ เอ่อ เอา ยี่สิบสอง เค มาใส่ตรง แนวเวอร์นะครับหรือไทยคมหกนะครับ ยี่สิบสอง เค ใส่แนวเวอร์ไทยคมหกถูกต้องแล้วนะครับแนวเวอร์ไม่มีปัญหาครับเพราะ ยี่สิบสอง เค ทำงานตลอดนะครับ ปัญหามาเกิดที่แนวฮอลล่ะครับก็คือ เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เราเนี่ยครับขณะที่เปลี่ยนช่องนะครับ จะมีสัญญาณรบกวน นะครับหรือ อะไรก็แล้วแต่ทำให้ แอล บี งงนะครับ แอล บี ก็จะไป on ยี่สิบสอง เค แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมานะครับแบบนี้ เนี่ยครับแบบนี้อ่า พอผมเปลี่ยนช่องปุ๊บจะเห็นนะครับ นั่นแหละครับ จะทำให้ ช่องรายการของทางแนวฮอนะครับ จะมีการกระพริบไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าเพื่อนช่างที่เคยเจอแล้วแก้ไม่ได้วิธีแก้ก็ง่ายมากครับ ใช้ แอล บี แยก เวอร์ฮอล ให้ชัดเจนไปเลยหรือที่เขาเรียกว่า แอล บี Cotto นั่นแหละครับ หรือ พวก แอล บี วัน Cable อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าก็จะหมดปัญหานี้ได้ก็คือเราตัดเรื่องสวิตช์ ยี่สิบสอง เค ออกไปเลยนะครับ ก็จะตัดปัญหานี้ได้นะครับ อ่าก็มา แบ่งปันความรู้กันนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนเพื่อนช่างมีคำถาม อื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้คลิปนะครับหรือว่าต้องการให้เราทำคลิปแบบไหนนะครับก็แจ้งมาได้ นะครับเราจะได้ ถ้าสามารถทำให้ได้นะครับผมก็จะทำให้นะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับน่าจะเข้าใจนะครับ สวัสดีครับ